เยาวราชวันนี้ <laughs> ตอนนี้จะมีแต่เรื่องเกี่ยวกับโควิดเลย ของที่ขาย ขนมผักผลไม้นะคะ
อ๋อมันหลายๆอย่างรวมกันเหรอคะ
5 บาท คู่ละ5 บาท
อันไหนอร่อยอ่ะ
โรเดียม เลือกแบบไหนก็ได้5 บาทหมด เออมากินน้ำขิงดีกว่า นั่งกินดีกว่า
ไม่มีถ้วยครับพี่ สี่ถ้วย สี่ถ้วยใช่รวมผู้ชายคนนี้สี่ถ้วย
เมื่อยามนี้เงียบเหงา ห่อหมกทะเล ปลาหมึกย่าง มีแต่ของ ขายสำหรับโควิด ชุดตรวจโควิดส่ง50ปีก60แมสประเทศจีน เมื่อก่อน2 ปีที่แล้วหนาแน่นมาก นี่ชุดตรวจโควิด
อะไรแท้
50 บาท
เออนี่เอาไปตรวจ อะไร
ชุดตรวจโควิด50 บาท เนี่ยปืนพ่น100 บาททุกรุ่น
เขาตรวจน้ำลายใช่ไหม
แยงจมูกแบบแยงจมูก
นี่น้ำลายพี่
อันนี้แบบน้ำลาย
ซื้อ 3 ชิ้น
อันนั้นแบบแยงจมูก แยงจมูก45อันนี้หนึ่งกล่องมี5 ชุดแบบแยงจมูก ราคาส่งราคาปลีก
200ใช่ไหมส่ง 200เหรอ
ยากระชายขาวก็มี อันนี้เครื่องวัดออกซิเจน
คุณเราเอาไปตรวจกันไหมเนี่ย
เครื่องวัดออกซิเจน28 บาท
เรื่องอะไรนะ
นี่28 บาท อันนี้ กระชายขาว40 บาท เครื่องพ่นนาโนเนี่ยแม่ใช้นาโนเนี่ย
ไม่หนูซื้อไปแล้วคือเท่าไหร่
25 บาท
เอาไหมเนี่ย
เออ
เนาะ
ฝ่ายเก่าเขาลงอย่างมา เขียนมาแล้วฝ่าย
เท่าไหร่
เขียนเลย แล้วมา เก็บไปตะโดนนะ
ปืนพ่น100 บาททุกอย่าง
เท่าไหร่นะ285 บาท 285 บาท 285โอนได้ไหมมันจะหนึ่ง ถ้าโอนต้อง500ไม่ต้องเอา ไม่เอานะลูก ไม่ได้ไป ไปเถอะไปเถอะไปแล้วเดี๋ยวจะซื้ออยู่เยอะอีกไป
รถ ของไม่แพง
อันเนี้ย
อันนี้เป็นอะไร
น้ำหอมอะไรชาแนลอันเล็ก มันของแท้ป่ะเหรอ
ของแท้
ของแท้ นะ
เขาหนีภาษีมา
เหรอ
โอ้
เออนี่ไง
นี่แค่นั้นเอง
นิดเดียว
ขวดเปล่า ทิชชู่เปียก
เท่าไหร่
น้ำหอม ไม่แพงหรอก ขวดเท่าไหร่ลูก
หมดเกลี้ยงแล้ว
ซื้อไปขาย
เดี๋ยว เดี๋ยว พายเพชรมาซื้อเนาะ
อืม
ลงซื้อให้ลูกเนาะ
อืม
ไปจอด
อืม
เท่าไหร่นะ
ร้านเจ๊แหววนะคะ ร้านเจ๊แหวว
เจ๊แว่น เจ๊แววไป
ขอเบอร์โทรหน่อยขอเบอร์โทรร้านหน่อย ขอนามบัตร ตัวเอง ไปขอนามบัตรหน่อย
ไปหลงก่อนเสร็จแล้วก็เข้ามาขอนิดหน่อยแล้วเข้าไปขอ
ขอนามบัตรหน่อยลูกมีไหม เล
เขาไม่มี
มาอยากได้มาซื้อเอง
อืม
ไม่ส่ง
อืม
ไปออกทางไหนจะไปทางไหน
ไป
เนี่ยออกไปทางสี่แยกนี่ค่ะ ถึงจะโควิด แต่ทุกคนก็ยัง
อยู่ตรง
ตัวเองแล้วดูผ้ายางก่อนคุณอาย ดูผ้ายาง
อะไรครับ
ผ้ายางผืนใหญ่ๆพี่
ผืนมี2 เมตรครับพี่ พอไหมครับผมกางให้ดู
มีแค่ 2 เมตรบอก
150ครับ2 เมตร
ใหญ่กว่านี้ไม่มีอ่ะพี่
ไม่มีครับ
ผ้ายาง
อะไร
มีแต่ไม่ได้เย็บนะ
ผ้าไปปู ไปคุม
อันนี้กี่เม็ดนี่
2 เมตรเมตรครึ่งคูณ2
2 เมตร
เมตรครับผม
อืม
เราจะเอาไปคุมตู
เรามัน้ตัดมาตรฐานมา2
เค้ก
เมตรโรงงานตัดมา2 เมตรเลย
ก็เอาต่อกันถูกไหม เป็นสองชิ้นชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นละ
ผืนละ150จ้า2 เมตร
คนละ 150
ถ้าเมตรเดียวไม่ละร้อย
4 เมตร ไปเย็บ
เอา 2 ผืนไปดีไหมล่ะไปคุมครับ
ได้ให้เขาไปเย็บดีกว่าไปร้านผ้าใบ
ครับผม
โอเค เป็นเช่นนี้เอง นี่คือเยาวราชนะคะ